สวัสดีค่ะมาเจอกันครัวคุณภีมวันเสาร์นะคะเสาร์เย็นๆนะคะทุกคน request มามากเลยนะคะว่าหายไปไหนเขา request หรือเปล่ายังไม่รู้นะคะก็พูดพร่ำทำเพลงไปตามอารมณ์ของนางนะคะก็วันนี้นะคะง่ายๆค่ะเราจะมาทำผัดหอยตลับนะคะหรือพี่พิมพ์เรียกว่าหอยตลับเนาะหรือหอยลายเหมือนข้าเจ้าแต่หอยพี่ไม่ลายนะคะแค่คลำนี่เจ้าเครื่องเคียงก็จะมีไม่ใช่เครื่องเคียงสิส่วนประกอบนะคะ ingredient ใบมะกรูดมะกรูดตะไคร้ขึ้นช่ายเออกระชายกระเทียมพริกหยวกพริกขี้หนูโอ้ยเยอะแยะไปหมดค่ะน้ำปลาน้ำปลาแล้วก็นี่ค่ะน้ำพริกเผานะคะแล้วก็หอยนะคะขาดไม่ได้ค่ะค่ะต่อไปนะคะไฟมันก็แรงแล้วนะคะเพราะว่าพี่พิมพ์ไฟแรงอยู่แล้วนะคะเอาอีกแล้วช่วงนี้สีผิวสว่างมากเลยหลายคนบอกมาอือหืออืมค่ะกระเทียมสุกไวมากเลยค่ะพี่พิมพ์ก็จะเอาพวกอะไรพริกเลยพวกนี้นะคะลงไปผัดเลยนะคะอือหือค่ะต่อไปนะคะน้ำปลาน้ำเต้าปูปลานะคะใส่ลงไปค่ะซีอิ๊วขาวหอยนางนีสามีเปิด theater อีกแล้วค่ะแล้วก็น้ำพริกเผาหนึ่งช้อนนะคะสูตรใครก็สูตรมันนะคะเพราะอันนี้หอยมันสุกแล้วนะคะ The link open the door please นี่ค่ะเยอะมากเลยค่ะผัดหอยจริงๆค่ะเพราะบ้านเราชอบกินหอยนะคะหอยเขาทำสุกมาแล้วนะคะตรงนี้มันก็ง่ายเลยค่ะโอเคเราก็ปิดฝาไว้แป๊บนึงนะคะค่ะต่อไปนะคะพี่พิมก็ลืมใส่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะแน่นเลยค่ะแกะกินกันให้ตายไปข้างนึงนะคะเราจะไม่กินแบบแอปค่ะบ้านหลังนี้นะคะหมดนะคะเนี่ยค่ะสองคนสามีภรรยานะคะ ไม่สลิดแต่อีเฮ้ยมึงนี่ สองคนภรรยา สามีเนาะภรรยาผัว สองผัวเมียเนาะ อือหือเป็นไงคะแน่นหม้อเลยใช่ไหมคะ ที่จริงเขาก็ต้องผัดจานเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะดิฉันผัดไม่เป็นค่ะ ดิฉันชอบผัดแบบนี้นะคะ รสชาติก็จะปลาแรมปลาแรมนะคะ อืม ราดข้าวนะคะ อือหือ ขาดอะไรก็บอกด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันโต๊ะอาหาร นี่ค่ะร้อนๆจากเตาเลยนะคะ ไม่แอปนะคะนี่จ้ะ อือหือ รสชาติแซ่บมากค่ะพริกอันนั้นแซ่บมากพริกอะไรนะ นี่จ้ะ นี่ค่ะร้อนๆนะคะ อยู่ในนั้นครึ่งหนึ่งเอาออกมากินครึ่งหนึ่งนะคะวันนี้เรา หอยหลุดสุดฤทธิ์นะคะคลุกนานเป็นนิดนึง นี่ค่ะใหญ่มากอือหือ เอกกี้คนสวยเคยให้สูตรมานะเอกกี้อ่ะ แต่เอาไปไว้ไหนแล้วไม่รู้เอกกี้เอ้ย คนสวยลืม เดี๋ยวสูตรนี้เอกกี้ให้มาใหม่นะเดี๋ยวนี้เขามีหอยตลับขายแล้วเอกกี้เอามาวางตรงนี้สิเปลือกหอยอ่ะ อืมคือผัดชานั่นเองค่ะ อืม อืม พริกเผาอีกนิดนึงก็จะดีนะคะ KAREN PEEM ก็จะอันนี้กว่า เอ้ย ไม่ได้บอกว่าอร่อยทุกครั้งแต่คือมันกินได้ก็โอเคแต่คือว่า ขอพริกเผาเจิ่งกว่านี้นิดนึง คือก็เยอะแล้วนะ Same taste in Thailand กวง อืม very good นะกำลังดูดหอยอยู่ค่ะ อืมอืมตื่นมาเลยนะยะ กลิ่นอาหาร ค่ะ รณรงค์การกินหอยนะคะ บ๊ายบาย